จากกรณีที่ทีมกฎหมายของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ต้องหาคดีความผิดตามมาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมถึงอัยการสูงสุดกรณีที่นายทักษิณให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้เมื่อปี 2558 พาดพิงสถาบันโดยอ้างว่าพนักงานสอบสวนถูกข่มขู่จากรัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.จนขาดความเป็นอิสระในการรวบรวมพยานหลักฐานคดีทำให้นายทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรมการพิจารณาสั่งคดีจึงขอให้อัยการสูงสุดทบทวนการสั่งฟ้องนายทักษิณใหม่อีกครั้งเพื่อความยุติธรรมทำให้นายตระกูลวินิจนัยภาคอดีตอัยการสูงสุดโพสต์ Facebook ระบุข้อความว่าขอยืนยันด้วยเกียรติของลูกผู้ชายว่าในฐานะเป็นอัยการสูงสุดในขณะนั้นซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีอาญานอกราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 20 ไม่เคยมีใครข่มขู่โน้มน้าวชักจูงให้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการสอบสวนครับต่อมาในตระกูลโพสต์ข้อความพร้อมแนบระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการดำเนินคดีอาญาเกี่ยวกับการร้องขอความเป็นธรรมพร้อมระบุว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรอย่างไรผลลัพธ์เป็นประการใดก็ขอให้เกรงใจและเคารพในหลักนิติธรรมและความยุติธรรมด้วยสำหรับระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดส่วนที่ 6 การร้องขอความเป็นธรรมมีเนื้อหาดังนี้ ข้อ 65 การสั่งคดีกรณีร้องขอความเป็นธรรมกรณีผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาหรือบุคคลอื่นใดเพื่อประโยชน์ของผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่นหรือระบบที่เกี่ยวข้องยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่อพนักงานอัยการโดยกล่าวอ้างว่าผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการให้พนักงานอัยการพิจารณารับคำร้องขอความเป็นธรรมดังกล่าวไว้พิจารณาทั้งนี้กรณีที่ผู้ต้องหาซึ่งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือลงลายมือชื่อรับทราบวันนัดไว้ได้ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมผู้ต้องหานั้นต้องแสดงตนต่อหน้าพนักงานอัยการในขณะยื่นหนังสือ การร้องขอความเป็นธรรมหากเป็นประเด็นที่ผู้ร้องเคยขอความเป็นธรรมและพนักงานอัยการได้เคยพิจารณาไว้แล้วหรือมีลักษณะเป็นการประวิงคดีให้ล่าช้าให้ทำบันทึกข้อความเสนอความเห็นพร้อมเรื่องร้องขอความเป็นธรรมและสำเนารายงานการสอบสวนเสนอตามลำดับชั้นถึงอธิบดีอัยการพิจารณาสั่งยุติเรื่องร้องขอความเป็นธรรมนั้น ให้พนักงานอัยการพิจารณาให้ความเป็นธรรมโดยให้คำนึงถึงข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานอันสำคัญแก่คดีที่จะนำไปสู่การพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาได้คดีที่มีการร้องขอความเป็นธรรมในกรณีที่จะมีคำสั่งไม่ฟ้องทุกข้อกล่าวหาหรือบางข้อหาให้ทำความเห็นในสำนวนแล้วเสนอตามลำดับขั้นถึงอธิบดีอัยการเพื่อพิจารณาสั่งทั้งคดีเมื่ออธิบดีอัยการมีคำสั่งประการใดให้ปฏิบัติตามนั้นกรณีที่มีคำสั่งฟ้องทุกข้อหาให้ดำเนินการให้ได้ตัวผู้ต้องหามายื่นฟ้องต่อศาลและให้รีบทำบันทึกข้อความส่งคำร้องขอความเป็นธรรมสำเนาความเห็นและคำสั่งพร้อมทั้งสำเนารายงานการสอบสวนเสนออธิบดีอัยการเพื่อทราบกรณีในวรรค 5 หากเป็นกรณีที่ต้องกลับความเห็นหรือกลับคำสั่งเดิมหรือต้องถอนฟ้องให้นำความในวรรค 3 ของข้อ 10 หรือข้อ 132 มาใช้บังคับแล้วแต่กรณี